วันนี้ Madame Tikky พามาชมแมนชั่นที่ปทุมธานีธัญบุรี ตามเข้าไปเลยค่ะ เรือนฟ้าแมนชั่น คลอง 7 ธัญบุรี ปทุมธานี ทรัพย์เพื่อการลงทุนบนที่ดินกว่า 4,700 ตารางเมตร และห้องพักรวม 115 ห้อง ถ้าคุณกำลังมองหาทรัพย์ที่ให้ Passive Income ได้จริง และสร้างรายได้ทุกเดือนแบบไม่สะดุด เรือนฟ้าแมนชั่นอาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหา แบ่งเป็นห้องรายเดือน 100 ห้อง ห้องรายวัน 15 ห้อง รวมทั้งหมด 115 ห้อง เหมาะกับทั้งพนักงาน เจ้าหน้าที่โรงงาน นักเรียน นักศึกษา ที่นี่จึงมีผู้เช่าแน่นแทบตลอดทั้งปี ทุกห้องตกแต่งครบ พร้อมเฟอร์นิเจอร์พื้นฐาน ให้เข้าอยู่ได้ทันที รายได้จากผู้เช่ารายเดือนมั่นคง รายได้จากผู้เช่ารายวัน หมุนเงินไว และมีช่องทางรายได้อื่นๆ อีกหลายช่องทาง นักลงทุนควรจับตามอง ที่นี่ไม่ใช่แค่ตึก 3 อาคารนะคะ แต่มันคือธุรกิจพร้อมรายได้ทันที นักลงทุนไม่ต้องเริ่มใหม่ ไม่ต้องวิ่งหาผู้เช่าใหม่ เพราะที่นี่มีทุกอย่างพร้อมแล้ว
Wow.
เรือนฟ้าแมนชั่นมีรายได้จากห้องพักทั้งรายเดือนและรายวัน และรายได้เสริมจากบริการ เครื่องซักผ้า ตู้น้ำ รวมถึงค่าไฟ ค่าน้ำประปา เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 400,000 บาทต่อเดือน หรือคิดเป็นรายได้รวมต่อปี 4.9 ล้านบาท ระบบความปลอดภัยก็พร้อมนะคะ ทั้งคีย์การ์ด กล้องวงจรปิด เรือนฟ้าแมนชั่น ทำเลทอง อยู่ใกล้ตลาด ใกล้โรงงาน โรงเรียน และมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรี ผู้เช่ามีทุกเพศทุกวัย มั่นใจได้ว่าห้องแน่นตลอดทั้งปี อำนวยความสะดวกด้วยลิฟต์ที่อาคาร A อำนวยความสะดวกผู้เช่า มีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ทั้งอาคาร A อาคาร B พร้อมตู้น้ำอัตโนมัติ นักลงทุนไม่ต้องลงทุนเพิ่ม พร้อมบริหารต่อยอดได้ทันที เรือนฟ้าแมนชั่น มีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 400,000 บาทต่อเดือน หรือคิดเป็นรายได้ต่อปีราวๆ 4.9 ล้านบาท ถ้าเทียบกับมูลค่าทรัพย์ 90 ล้านบาท จุดคุ้มทุนอยู่ที่ 18 ปีเศษๆซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับทรัพย์ประเภทอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ แน่นอนว่าหากมีการปรับค่าเช่าให้สอดคล้องกับตลาด หรือรีโนเวทบางส่วนที่เพิ่มมูลค่า ระยะเวลาคืนทุนก็อาจจะสั้นลงอีกได้นะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบการบริหารของนักลงทุนนั่นเองค่ะ ลองปรึกษา Madame Tikky ดูนะคะ โทรมาที่ 0810264018 หรือทัก inbox เข้ามาคุยกันก่อนได้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ